สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเล่นว่าวแล้วนะคะ มาเล่นที่ Airplane Park ค่ะ เปิดเวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ วันนี้อากาศดีมากค่ะ ลมกำลังดี เดี๋ยวเรามาลองเล่นว่าวกันนะคะ อันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูก่อนนะคะ พักกินข้าวเที่ยงก่อนค่ะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นสถานที่กินข้าวกันนะคะ มีร้านอาหารในห้องแอร์นะคะ มีอาหารจานเดียว แล้วก็ที่เป็นกับข้าวก็มีค่ะทุกคน กินข้าวแป๊บนะคะ เดี๋ยวค่อยไปเล่นว่าวกันค่ะ
A few moments later.
เดี๋ยวจะพาไปลองว่าวกันนะครับนะ เชือกเล็กไปป่ะเนี่ยนะไม่เล็กนะ ไม่ขาดนะ
ทุกคนคะว่าวนี้ก็คือว่าวที่เราซื้อมาจากข้างทางค่ะ 220 บาทนะคะพ่อน้องแฝดชอบใจใหญ่เลยค่ะทุกคน เพราะลมกำลังมานะคะ
ตอนนี้ลมแรงมาก นะ แค่ไปสั้นๆนะมัน
เดี๋ยวเราจะไปเล่นอีกมุมหนึ่งนะคะ ตรงนี้เป็นลานจอดรถค่ะทุกคน ความสุขเล็กๆของพ่อน้องแฝดค่ะ ได้ย้อนวัยเด็กนะคะ ตรงนี้เป็นถนนปิดของ Airplane Park นะคะทุกคน สามารถเล่นได้ค่ะ จะไม่มีรถผ่านค่ะทุกคน บรรยากาศก็ดีมากแนะนำนะคะ ถ้าใครรักความสงบก็มาที่นี่ได้เลยค่ะ จากการสังเกตด้วยตาเปล่าพี่เขาก็กำลังดูลมนะคะ ทุกคน ตอนนี้ลมก็กำลังมานะคะ
ปล่อยแล้วค่ะทุกคน แช่แช่ โห สวยงามมาก โอ้ยร่วง
ร่วงแล้วหนึ่งก็เริ่มใหม่ค่ะทุกคน อย่าท้อค่ะ ร่วงแล้วสองอย่าให้มีเป็นครั้งที่สามนะ
One eternity later.
ลมก็เริ่มสงบแล้วค่ะทุกคน แต่พี่เขาก็ยังไม่หยุดสู้ต่อไปค่ะ ขอบคุณที่สละเวลาชมคลิปนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
2,000 years later.
โอเค เก็บว่าวแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ